จากกรณีดราม่าไม่จบหลังพระเอกดังเวียร์ ศุกลวัฒน์ออกมาเปิดใจประกาศเตรียมเข้าพิธีวิวาห์เหตุคุณแม่โพสต์ภาพเปิดตัววิกกี้แฟนสาวหวานใจพร้อมแคปชั่นครอบครัวลง ไอ จี แต่ปรากฏว่าหลังเปิดใจเตรียมวิวาห์ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยบอกว่าคบว่าที่เจ้าสาวมาปีกว่าแล้วจึงกลายเป็นดราม่าคบซ้อนเพราะเพิ่งมีข่าวเลิกกับเบลล่ารานีอดีตแฟนสาวเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้เองจะคบกันปีกว่าได้อย่างไรในขณะที่รายการข่าวจบคนไม่จบข่าวสดออนไลน์พิธีกรอย่างอั๋นภูวนาถได้กล่าวตอนหนึ่งด้วยว่ามีคนพูดว่าจริงๆแล้วเขาแยกกันมานานมากๆแต่เขาไม่ได้ปล่อยข่าวหรือประกาศว่าเลิกกันแล้วแต่คนวงในที่เห็นหรือปรากฏตัวผ่านอีเวนต์ผ่านงานเขายังคงรับงานคู่กันอยู่แต่เขาแยกห้องแต่งตัวแยกห้องพักกันเป็นเวลานานแล้วตนไม่ได้บอกว่าเขาโกหกเขาอาจจะรักษาน้ำใจหรือรู้สึกว่าค่อยๆให้ความห่างนั้นมันสื่อสารไปสู่ประชาชนแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาไม่ผิดที่ทำแบบนั้นเขาไม่ได้โกหกอะไรไม่ได้โกหกว่ายังรักกันดีถ้าย้อนกลับไปดูเขาจะพูดกลางๆและใน ทวิตเตอร์ ได้มีชาวทวิตรายหนึ่งได้โพสต์สตอรี่เป็นภาพคล้ายกับพี่เวียร์กำลังนั่งร้องไห้โดยได้โพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่าโอเคน้องเข้าใจแล้วว่าทำไมสตอรี่นี้ที่ออสเตรเลียของพี่ถึงร้องไห้ตอนแรกแอบคิดว่าหรือเรื่องงานแต่ปกติพี่ไม่เคยเสียน้ำตาให้กับเรื่องงานเลยขอโทษที่ตอนนั้นพยายามเข้าข้างตัวเองว่าความรักของพี่ยังแฮปปี้นะ